สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะในวิชาคณิตศาสตร์เราจะมาเรียนเรื่อง จำนวนนะคะการเขียนตัวเลขแสดง <coughs> จำนวน ก่อนอื่นนะคะเรามานับก่อนค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แถวแรกนะคะมี10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เอาเรามารู้จักสีด้วยค่ะสีอะไรคะสีเขียวถูกต้องค่ะ เหลือง ขาว แดง น้ำเงิน ม่วง ฟ้า ส้มนะคะ มีสีเหลืองทั้งหมดกี่อันคะ1 2 3 4มีสีเหลือง4ค่ะ เอา สีเขียวมี1 2มี2สีที่มี2เท่ากันก็คือสีเขียวสีเหลืองขาวแดงน้ำเงินม่วง ฟ้าส้มนะคะส่วนสีม่วงจะมี4นะคะมากกว่าเพื่อนอยู่นะคะ ต่อไปเรามาดูจำนวน จำนวนวันนี้จะให้เรียงจำนวน ตั้งแต่10ถึง19นะคะเด็กๆดู จำนวน10ที่หายไปคือ11ครูยาเติมด้วยสีแดงนะคะ สีดำนี่คือจำนวนที่กำหนดให้มาแล้วนะคะเด็กๆก็เรียงจากเลขน้อยไปหาเลขมาก10 11 12 13 14 15 16 17นะคะการเรียงลำดับเลข ค่าน้อยไปหาค่ามาก อ้าว จากเลขค่ามาก มาหาจำนวนเลขค่าน้อย19 18 17 16 15 14 13 12นะคะเป็นการเรียงลำดับจำนวนจากเลขค่า มากไปหาน้อยจากน้อยไปหามากนะคะ ต่อไปเรามาดูจำนวนที่มันมากกว่าหรือ น้อยกว่าที่กำหนดให้อยู่หนึ่ง ถ้าเกิดให้มา ดูเด็กๆดูของก่อนนะคะ เอา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้ามากกว่า10ก็คือเท่าไหร่คะมากกว่าอยู่1ถ้ามากกว่า10ก็คือ11เพิ่มมานะคะ มากกว่า เอา ให้จำนวนมา1 2 3 4 5 6 7มีให้มา7นะคะมากกว่า7อยู่1ก็คือ8เพิ่มเข้าไปเป็น1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ เอา1 2 3 4 5 6 7 8 9มากกว่า9ก็คือ10เพิ่มไปอีก1ก็คือ10ต่อไปถ้าเกิดจำนวนที่น้อยกว่าอยู่1น้อยกว่า10ก็คืออะไรคะเอาออกเส้น1น้อยเอาออกเส้น1 1 2 3 4 5 6 7 8 9เหลือ9ถ้าเกิดน้อยกว่า6ครูยามี1 2 3 4 5 6น้อยกว่า6อยู่1เอาออกเส้น1ก็จะเหลือ1 2 3 4 5อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ้าวนี่คือจำนวนที่มากกว่าอยู่1น้อยกว่าอยู่1มากก็คือเพิ่มเข้าไปอีก1น้อยก็คือลดลงนะคะลดออก1มาดูในหนังสือเด็กๆนะคะ ดูในหนังสือยกตัวอย่างให้เด็กๆดูก่อน มากกว่าอยู่1ให้12มากกว่า1ก็คือ13ให้16มากกว่า1ก็คือ17ให้จำนวน13มากกว่า1คือ14ให้จำนวน11มากกว่า1ก็คือ12อ้าว จำนวนที่น้อยกว่าอยู่1เด็กๆดูนะคะ น้อยกว่าอยู่1น้อยกว่า19ให้เลข19มาน้อยกว่าก็ต้องอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะน้อยกว่า19ก็คือ18น้อยกว่า15ก็คือ14น้อยกว่า12คือ11น้อยกว่า13น้อยกว่า14ขอโทษค่ะก็คือ13จำนวนที่เขากำหนดให้คือตัวเลขสีน้ำเงินนะคะเติมสีแดงนี่คือจำนวนที่น้อยกว่าอยู่1อ้าวในหนังสือเด็กๆนะคะหนังสือเด็กๆอ้าวเล่มนี้นะคะเล่มนี้ หน้าที่ 23 เด็กๆดูนะคะ หน้าที่ 23 เขียนตัวเลขในช่องว่างเรียงตามลำดับ เอา เลขจากน้อยไปหามาก เลขจากมาก ลดลงมาน้อยนะคะ นี่คือหน้าที่ 23 ส่วนหน้าที่ 24 เห็นไหมคะ เป็นขั้นบันไดตั้งแต่เลข 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ตรงนี้นะคะ เรียงตามลำดับ 10 ถึง 19 ข้างล่าง เขียนจำนวนที่มากกว่าจำนวนเหล่านี้อยู่ 1 เพิ่มขึ้นนะคะ มากกว่าคือเพิ่มขึ้นไป ข้างล่างเขียนจำนวนที่น้อยกว่าจำนวนเหล่านี้อยู่ 1 ลดลงนะคะ ลดจากจำนวนที่เขากำหนดให้อยู่ 1 การบ้านเด็กๆวันนี้มี2หน้าคือ หน้าที่ 23 กับหน้าที่ 24 ครูยาฝากงานเด็กๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ